8 ปีเพิ่งพูดความจริง ชีวิตล่าสุดแอนนี่ บรู๊คหลังเลี้ยงน้องฑีฆายุเพียงลำพัง อดีตนางเอกสาวชื่อดังแอนนี่ บรู๊คที่เคยฝากผลงานไว้มากมายแต่ต้องเฟดตัวออกจากวงการ เพื่อเลี้ยงดูบุตรชายวัย 9 ขวบอย่างน้องฑีฆายุ เผยชีวิตต้องเจอมรสุมชีวิตมากมายและก่อนหน้านี้เริ่มกลับมามีงานในวงการอีกครั้งสำหรับซิงเกิลมัมแอนนี่ บรู๊คและล่าสุดก็ได้มานั่งพูดคุยผ่านทางไลฟ์สดกับแอนนาทีวีพูลพูดถึงเรื่องราวในชีวิตของเธอที่ผ่านมาว่าตั้งแต่มีบุตรงานในวงการก็เริ่มหดหายและต้องลำบากในการหาตังค์เลี้ยงบุตรเพียงคนเดียว มีรายได้แค่เดือนละ 30,000 บาท ซึ่งบางครั้งยังต้องไปทำงานที่ต่างประเทศ แต่ก็โดนคนมองว่าไปทำอาชีพไม่สุจริต แต่เจ้าตัวก็ไม่สนใจเดินหน้าทำงานหาตังค์เลี้ยงบุตรต่อไปเพียงลำพัง และนอกจากจะพูดคุยถึงเรื่องราวการเป็นซิงเกิลมัมตลอด 8 ปีที่ผ่านมาของสาวแอนนี่แล้ว ก็ยังมีการพูดคุยถึงเรื่องการตรวจ DNA ว่าสุดท้ายแล้วผลออกมาเป็นอย่างไร ซึ่งงานนี้สาวแอนนี่ได้พูดอย่างชัดเจนถึงเรื่องนี้ ว่ามีการตรวจ DNA แล้วหรือยัง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนอยากรู้มากๆ ดูปากนะคะ เพราะมีคนมาตอบคำถามนี้ให้บ่อยมาก เท่าที่ดูคอมเมนต์เวลามีข่าวแล้วมีคนมาถาม ก็จะมีคนมาตอบให้สำหรับคนที่ชอบตอบ ให้ไม่ต้องตอบแทนพี่นะ เดี๋ยวตอบเอง เรื่องไม่เคยถึงชั้นศาล เรื่องถึงแค่การไกล่เกลี่ยแล้วจบแค่นั้นไม่มีการตรวจ ไม่มีการตรวจชัดเจนนะคะ ไม่มีการตรวจเรื่องไม่ถึงศาลไม่มีการพิจารณาคดีแค่ไกล่เกลี่ยแล้วจบ เธอเล่าต่ออีกว่าตอนที่เริ่มตั้งท้องก็เฟดออกจากวงการเลย ทำไมถึงเลือกหันหลังให้วงการบันเทิง เขามีแค่เราคนเดียว เราก็ต้องดูแลเขาอย่างเต็มที่ 100% อีกอย่างหนึ่งเราก็แก่ตัวลงด้วย เด็กรุ่นใหม่ก็เยอะด้วย เราก็หันไปทำอย่างอื่น เพราะเราก็อยากหาตังค์ให้บุตรได้เรียนหนังสือสูงๆ แล้วเราหาตังค์คนเดียวก็ต้องดูแลทั้งครอบครัว มีอยู่ช่วงหนึ่งไปทำงานต่างประเทศไปร้องเพลงก็ฝากน้องเอาไว้เลี้ยง เพราะเราคิดว่าเรายังสาวอยู่ต้องรีบหาตังค์ ถ้ายังหาตรงนี้ไม่ได้ก็หาที่อื่น เมื่อถามว่าชีวิตตอนนี้เหนื่อยไหม แอนนี่ถึงกับสุดกลั้นร่ำไห้บอกว่าไม่อยากเป็นแบบนี้ ไม่อยากร้องไห้ออกสื่อ ไม่อยากให้ใครต้องมารู้สึกสงสารเรา พอถามว่าเหนื่อยไหมมันก็ไม่ไหวแล้วจริงๆ โดยสาวแอนนี่น้ำตาไหลพรากกลางรายการจนบุตรชายต้องพยายามกอดปลอบแม่ตลอดเวลา ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ